เราต้องทำขนาดไหนเราถึงจะเจอคนที่มารักเราสุดหัวใจขนาดนั้นคำถามคือเราต้องไปทำให้ผู้ชายคนนี้รักเราระดับนั้นได้ยังไงอะ ผมทราบนะฮะว่าเราทุกคนเนี่ยต้องการให้คนที่เราอยู่ด้วยคนที่เราคบเนี่ยรักเราจนสุดหัวใจอยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลายใช่ไหมครับเคยคิดไหมฮะว่าเราต้องคิดยังไงสิ่งนั้นถึงจะเกิดสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายถ้าใครต้องการจะติดต่อปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวนะฮะสามารถติดต่อมาทางไลน์นี้ครับ และนี่เป็นภาพนะฮะจากการโคชชิ่งของผมผ่านทางโทรศัพท์ซึ่งสุภาพสตรีท่านนี้ เธออยากจะให้คนรักของเธอรักเธอจนสุดหัวใจแต่เธอไปทำอะไรมาไม่รู้เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ เป็นจิ๊บมักจะพูดให้หลายๆคนฟังนะฮะว่าแบบช่วงหลังๆเนี่ยจิ๊บให้คำปรึกษาอ่านในแฟนเพจหรือในไลน์อะไรก็ตามทุกคนก็จะบอกว่าอยากจะมีความรักแบบเจอคนที่รักเราจนจนแก่จนเฒ่ารักเราสุดหัวใจอะไรเงี้ยคำถามคือเราต้องไปทำให้ผู้ชายคนนี้รักเราระดับนั้นได้ยังไงเราต้องทำขนาดไหนเราถึงจะเจอคนที่มารักเราสุดหัวใจขนาดนั้นถ้าเราตั้งใจจะไปถึงเนี่ยติด จี พี เอส ด่าเขานู่นเขาจะรักอยู่จนแก่จนเฒ่าเป็นไปได้เหรอไม่มีทางสิ่งที่ยูควรคิดคือสิ่งที่ยูต้องการก่อนถ้ายูต้องการจะให้เขารักเราเขามีเราคนเดียวอยู่กับเราจนแก่คำถามคือเวลาเขาอยู่กับเราอ่ะเขาต้องรู้สึกกับเราขนาดไหนเขาถึงอยากจะให้เราขนาดนั้นเขาต้องรู้สึกกับยูขนาดไหนดีกว่าเขาถึงไม่คุยกับคนอื่นถึงจะคบกับยูจนแก่จนเฒ่าเป็นแฟนกันเนี่ยเขาต้องรู้สึกกับยูขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราอยากจะอยู่กับใครบางคนเราต้องคิดด้วยว่าเขาต้องรู้สึกกับเราแบบไหนเขาถึงอยากอยู่กับเราเขาอยู่กับเราแล้วมีความสุขแค่ไหนอยู่กับเราแล้วมีเสียงหัวเราะมากแค่ไหนอยู่กับเราแล้วรู้สึกแบบอุ่นใจแค่ไหนอยู่กับเรารู้สึกตื่นเต้นสนุกสนานแค่ไหนคำตอบคือต้องรู้สึกเยอะๆเขาถึงอยากจะอยู่กับเราตลอดชีวิตแล้วคำถามต่อมาเอาเราต้องทำยังไงอ่ะก็ก็เราอยากอยู่เขาเรารักเขาเราก็อยากให้เขาอยู่กับเราโหมันง่ายเกินทุกคนก็คิดอย่างนี้หมดแหละผมรักคุณคุณต้องอยู่กับผมแต่เราไม่เข้าใจเลยว่าต้องอยู่กับเขาทำไงให้เขามีความสุขมันก็พังสมมุติอยู่ถามเขาอ่ะถามว่าจะกลับเป็นแฟนกันได้ไหมอีกเดือนนึงเขาก็บอกกลับกลับเดี๋ยวนะกลับได้กลับกลับแล้วผมได้อะไรอ่ะไม่ผมผมผมถามแทนเขาไงว่าอีกเดือนนึงเออถ้าถ้าเขาแบบถ้ากลับมาแล้วผมได้อะไรอ่ะถามหรือไม่ถามมันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจว่าจะต้องอยู่กันยังไงต่อมากกว่าอยู่ถามเขาอาจจะบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็ที่ผ่านมามันมีแต่เรื่องแย่คุยมาสามปีมีแต่เรื่องเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมก็ทนมาตั้งเยอะประเด็นคือมันไม่ใช่แบบว่าถามดีหรือไม่ถามดีแต่ประเด็นมันคือจะอยู่ไงต่อดีกว่าถ้าจะอยู่ต่ออยู่ถ้าอยู่ต่อเนี่ยอยู่แบบอยากโทรมาก็โทรนะถ้าไม่อยากโทรก็ไม่ต้องโทรอยู่ไม่มีทางสามารถจะรักษาความรักไปได้นานเพียงแค่อยากโทรก็โทรไม่โทรก็ไม่โทรถูกไหมความรักมันไม่ได้อยู่แค่นี้ไงฮะความรักมันอยู่ที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกไงเจริญขึ้นหรือเปล่า อยู่แล้วมันรู้สึกดีกว่าอยู่คนเดียวป่ะหรืออยู่อย่างที่ผ่านมาก็คืออยู่แล้วรู้สึกแย่กว่าอยู่คนเดียวอีกแต่ดันพยายามจะควบคุมชีวิตผมโดยการติดเครื่องมืออุปกรณ์ตามอะไรอย่างเงี้ยมันแย่อยู่ใช่ไหมแล้วมันแย่จากอะไรจากการที่คุณไม่รู้ว่าการมีความรักมันจะต้องคิดยังไงเพราะถ้ามันคิดถูกมันก็คงจะมีได้ใช่คราวนี้เคยคิดว่าเราจะต้องดักฟังแต่ไม่เคยคิดไหมว่าอยู่กับเขาอะอยู่ดีๆอะทำไงผู้ชายรักเอางี้ดีกว่าคำถามเนี้ยมากกว่าไปนั่งซื้อเครื่องเนี้ยยูควรจะไปเรียนรู้ว่าทำไงผู้ชายรักเยอะแยะหมดนะที่จิ๊บสอนอะ Miss Boss Advance Commitment Game What Men Want สามคอร์สเนี่ยไปลงทุนกับตัวเองซะแล้วไปทำกับเขางั้นอยู่ก็วนอยู่แค่เนี้ยถามเขาดีไหมโทรหาก่อนดีไหมไม่มีประโยชน์เลยสิ่งที่สิ่งที่มีประโยชน์คือทำยังไงให้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบมันรู้สึกดีเออความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนถูกไหมความรู้สึกคนมันละเอียดอ่อนเนี่ยตอนนี้ยูทำแบบยูใช้อารมณ์มาตลอดเลยยูสิ่งที่ยูไม่รู้เนี่ยคือความพังในใจเขาอะมีขนาดไหนสิ่งที่ยูไม่รู้ก็คือคนที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองอยู่ได้เนี่ยอยู่ด้วยอันตรายในมุมมองผู้ชายนะ อยู่ด้วยแล้วมันอันตรายอะเพราะมันจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้แต่คนที่คุมตัวเองอยู่เนี่ยเวลาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอุ่นใจเพราะว่ามีคนที่ควบคุมตัวเองอยู่ใกล้ๆตัวมันดีเข้าใจไหมอันนี้คือสิ่งที่คนหลายๆคนไม่ได้มองอะซึ่งมันสำคัญ ครับ มันไม่มีหลักการไหนที่ make sense เท่ากับก็ทำให้เขารักคุณนะครับนั่นแปลว่าไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดหรือการกระทำอะไรก็ตามถ้าเราดูแล้วมันไม่สามารถทำให้เขารักเราได้อย่าทำจบสำหรับใครนะฮะที่ต้องการพัฒนา skill ในการที่ทำให้คนที่คุณอยู่ด้วยรักคุณหรือพูดง่ายๆคือเข้าใจผู้ชายให้มากขึ้นสามารถติดต่อมาทางไลน์นี้เลยนะครับ เพื่อสอบถามทีมโค้ชของผมว่าคุณเหมาะที่จะเรียนคอร์สออนไลน์คอร์สไหนหรือถ้าใครยังไม่พร้อมไม่เป็นไรก็แค่ทิ้งคำถามไว้เรายินดีที่จะตอบให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับก็แค่อยากให้สุภาพสตรีทุกคนสบายใจเพราะเรื่องผู้ชาย คุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ